ไอ้เต่าตัวต่อไปเนี้ยเป็นตัวเดียวกับตัวตะกี้หรือเปล่าค่ะ
เฮ้ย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 ปล่อยปล่อยเฮ้ยปล่อยปล่อย
เต่า
ก็ช่วยดิ
ช่วยยังไง
ก็ไม่รู้
มันจะเขมือบทั้งตัวนะ
ไม่รู้
เต่า
เฮ้ยก็กระยิงหามันเฮ้ยปล่อยเต่าดิ
ไปใกล้ดิ
เฮ้ยละ
โอ้โฮ
เอาไงดีอะจะช่วยยังไงดีอะคุณ
เอาเป็นผมผมก็กลัวนะ
เนี่ยก็ไปช่วยดิเอาช่วยยังไงล่ะ
ใช่
คำถามคือบอกให้ไปช่วยแล้วบอกสิว่าจะช่วยยังไง
เออ
ช่วยยังไงอะคือตัวเงินตัวทองมันกำลังจะกินเต่าอะคุณ
ครับ
แล้วคือถ้ามันกินทั้งกระดองไปอะกระดองเต่าติดคอมันทำไงอะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ไม่ได้รู้เรื่องเลยมันแข็งนะที่ได้กัดกินเข้าไป
ใช่ไหมแล้ว
เผลอๆกัดกินก็ไม่แตกด้วยนะกระดองอะ
ใช่กระดองมันแข็งมากนะคะคุณแล้วส่วนน้องเต่าก็น่าสงสารไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าโอ้โหเมื่อกี้รอดจากงูมาได้
จริง เออ โอ้
ไม่รอดเจ้าตัวเงินตัวทองละมั้งเนี่ย
สุดท้าย
ไม่รู้เหมือนกัน
หนีงู
ปะ
ปะตัว
เงินตัวทอง
เนี่ย
เฮ้ยสงสารจริงๆเอาเป็นว่าไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะก็มันเป็นวัฏจักรของสัตว์อะแหละนะคุณผู้ชม
เออ อืม ก็ต้องยอมรับนะ
นะขอบคุณคลิปจาก
อืม
TikTok ผู้ใช้งานท่านนี้ด้วยค่ะ
เฮ้ย